ถึงเวลาของเองละเวลาขายเองเองเป็นคนขับรถนะ
โอเคครับ
โชว์โชว์ฝีมือหน่อยอาจจะเป็นขาใหญ่อะ
ต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนเนี่ย ย่อสวัสดีชาวแก๊งกลับมาอีกแล้วกับ จี ที เอ fivem วันนี้เศษตังมีเป้าหมายใหม่ การไปขุดเหมืองเนี่ยนะ คือแบบว่าแม่งช้ากว่าจะรวยรอบละ สองสาม พัน ผมว่าเราต้องทำอะไรที่มันตื่นเต้นแล้วก็ผลตอบแทนนี่มันดีขึ้นหน่อย เราเริ่มจากราชายาเสพติดเลยที่แบบว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการติดยาทุกสรรพสิ่ง นั่นก็คือกัญชานั่นเอง ก่อนอื่นเราจะต้องหาเส้นสายด้วยการไปแอบหลอกถามว่า เฮ้ย ใบเขียวเขาขายที่ไหนเราจะใช้ศัพท์กันว่าใบใบเขียวใบเขียว อืมดูจากแผนที่แล้วเนี่ย การเก็บใบเขียวเนี่ย ผมว่านะ ไอจุด cooking เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่น่าจะเอาใบเขียวมาปรุง แล้วฟาร์มนี่คืออะไร ฟาร์มนี่น่าจะเป็นจุดฟาร์มแน่เลย โอเค เรามาถามคนนี้เขารู้กันดีกว่าแถวแถวนี้ เอาเงี้ยไม่รู้ว่าลูกพี่อยู่หรือเปล่าแต่โทรหาก่อน
โอ้ยอย่าพอ
อุ้ย
ทำเพื่ออะไรอ่ะถามจริงคือโทษครับ
ว่าไงไปรุ่น
ดูไปต่อยเขาดิ
พี่ชาย
ว่าไง
ผมว่าขุดเหมืองมันรวยช้าว่ะพี่ชาย
อ่าถ้าอยากทำงานอะไรอ่ะ
ผมว่าเราต้องเริ่มจากใบเขียวก่อนแล้ว
เขียวนี่คืออะไร
กัญชาอ่ะพี่
เอ้ยกัญชาผมไม่เคยทำมาดี มันต้องเอาเอาตัวใหญ่เลยเปล่า
พี่มี เอาเอาตัวใหญ่เลยก็ได้แบบรวยเร็วๆอ่ะ
เอ้ย เองเองขับรถเซียนปะล่ะ
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันต้องลอง
เอ้ย เอ้ยโอเคเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้เองอยู่
อยู่อยู่ตลาดกลางครับ
โอเคเดี๋ยวตีลิงแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาแล้วกัน
เอาโอเคจัดไปผมเดินเล่นรอ
โอเค
ตามนั้น เดี๋ยวเขาก็มาเดินคุยกับคนแถวนี้ก่อนสืบข้อมูลสืบข้อมูลสวัสดีพี่ชาย รอรอรอเดี๋ยวเขาจะมาแล้ววันนี้เราจะมันกัน
อันนี้เพิ่งเข้ามาในประเทศใช่ไหมครับ
วันที่สองครับผม
อ๋อ
นี่อาชีพอะไรนักข่าวเหรอ
ผมเหรออ๋อช่างถ่ายรูปครับ
ใช่ อ๋อเจ๋งเลยครับ ไปถ่ายรูปสาวมาให้ดูบ้างดิ
เฮ้ย โคตรปัดอะผมบอกเลย
โอ้โห
โคตรสุดอะ
สุดยอด ได้รูปดีๆเอามาขายกันนะ
อ๋อโอเคโอเค
เฟี้ยวแหละเฟี้ยวแหละ
ครับผมไปตามอพาร์ตเมนต์
<laughs> ลูกพี่อยู่ไหนวะเนี่ยลูกพี่ยังไม่มาเลย
ตังตังตังไปไปไป
ครับพี่ชาย เจอกัน
ครับผมเจอกันครับเจอกันครับคุณเศรษฐตัง
ครับผม ยังไงลูกพี่วันนี้ไปเปรี้ยวที่ไหนมา
ไม่ได้เปรี้ยวเลยวันเนี้ย
แข่งรถชนะเขาปะเนี่ย
เว้ยได้ที่ได้ที่ได้ที่สิบสิบเจ็ดมั้ง
โหแข่งกันทั้งหมดร้อยคน
ไม่รู้อะไม่ถึง
<laughs>
เดี๋ยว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 เองได้เฉิดมันเนี่ย
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ มาดี
เอาเอาเองเองมาที่นี่เองยังไม่ได้เช็คอินใช่ปะ
ยังไม่ได้เช็คอินครับผม
โอเคเดี๋ยวมันต้องมันต้องเช็คอินสักหน่อย
พี่จะพาผมไปรู้จักใครหรือเปล่า
ไม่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 รู้จักใครหรอก
พี่ไต้หวันเขาจะพาเราไปทำอะไรสักอย่าง จัดไปพี่ชาย ผมรู้สึกว่าขุดเหล็กมันรวยช้า มันไม่ทันใจ
เฮ้ยงั้นเราต้องไปทำอุปกรณ์แป๊บ
ไอ้ผงผงขาวนี่ทำยากป่ะ
ผงขาวอ่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ยากหรอกที่นี่มันเป็นผงเขียวอะเด้
เอาเป็นผงเขียวเหรอ่ะ
ใช่
สวยเลย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมเจ้าพ่อเยอะไปหมดเลยอะ
นี่เรเบล
ไม่มัน
ไม่มีกฎหมาย
อ๋อ
มันเห็นมันโพสต์ขอขอเบอร์เอวาไงมานึกว่าหมายถึงเพื่อนมา
ไง ไออูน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 มีเครื่องคาบยาปะ
ขอไปทำอะไรอ่ะ
ไม่มีน้องก็ยืมเขาเหมือนกัน
เองยืมใครอะเองรู้จักปะ
พี่หยิก
เด็กแก๊งเต็มเลยเว้ย
เขาเขาอยู่นี่ปะ
ไม่อยู่แล้วมั้งเขาไม่ทักมาหาน้องนะ
เอาเอ้ยผมมีเอาปะล่ะเอาปะล่ะพี่ผมมีอยู่นะ
ผมขอยืมแป๊บหนึ่งได้ปะ
โอเคให้เขาครับก่อนก็ได้เดี๋ยวน้องเคลียร์ตู้แป๊บ
ขอแป๊บเดียว
ผมมีอยู่นะเอาปะ
ได้ได้ได้ผมขอยืมหน่อย
เออ
ไม่เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมจะเอาไปเอาปูนกับพี่เขานะ
ชาวแก๊งเต็มเลยเว้ย เหมือนเขาจะคาบยากันเขาจะเหมือนใต้พี่ไต้หวันเขาจะพาเรามาเรียนรู้วิธีการทำ โอ้ ดูดิตรงนี้คาบอาวุธได้ด้วยคุณเชี่ยโคตรเท่ เชี่ยโคตรเจ๋ง นี่อุปกรณ์เริ่มต้นคาบตรงนี้ครับนี่มันคลังแสงก็ชัดโคตรคลังแสงชิคเคของจริงโต๊ะคราฟยาว่ะโอ้โหมันโรงงานนรกชัดบอกเลยมันโรงงานนรก
ครับพี่ชาย ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เศษตังค์ครับผม
โอ้พี่ชื่อเท่เหมือนกันนะเนี่ย
ประตูบ้าน
มีแค่เศษตังค์ไม่มีตังค์หรอก
อ๋อจะขยายผมไหม
ที่ตาเราไม่
ผมมากับลูกพี่อะดิ
ไม่ชอบล็อก
เรื่องพี่อะ
ประตูบ้าน
ลูกพี่ไต้หวันเนี่ยลูกพี่ผมเอง
อ๋อ
ตอนนี้ลูกพี่ไต้หวันกำลังวิ่งทำอุปกรณ์อะไรสักอย่างครับตอนนี้ผมได้แต่รอรอไปก่อนเดินสำรวจพื้นที่ไปก่อนคือแบบรถแต่ละคนนี่มันโคตรแพงอะดูดิเราจะต้องมีรถแบบนี้ให้ได้สักวันหนึ่ง
คุณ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 ชื่ออะไรนะ
เศษตังค์ครับ
โอเคครับคุณคุณเลขอะไรอะ
อะไรนะครับ
เลขอะไรคุณเลขอะไร
เลขมือถือเหรอ
เลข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 กระเป๋าครับ
แป๊บนึงครับผมเปิดไม่ได้วะเปิดแล้วมันไม่มีอะไรขึ้นนะอ๋อนี่ไงสามศูนย์สี่ครับผม
เศษตังค์ครับเศษตังค์
โอ้ ขอบคุณครับ
โอ้
มีคนโอนตังค์ให้หมื่นหนึ่งอ่ะ
เยสไปไปไป
สุดยอด
ถึงเวลาถึงเวลาของเองละ
เดี๋ยวไปขอบคุณก่อนขอบคุณพี่ชายพี่ชายชื่ออะไร
ชื่อรูแปงครับ
จะขอบคุณมากครับพี่ลูแปง
แต่ครับช่วยช่วยกัน
ผมจะไม่ลืมพี่เจอแล้วเรียกใช้งานผมได้
แต่ครับ
ครับผมไปครับพร้อมแล้ว
มันถึงเวลาของเองแล้ว
เฮ้ยมาว่ะอยู่ดีก็มีคนโอนเงินมาให้หมื่นหนึ่งอ่ะคุณเชี่ยอยู่ที่คนที่นี่เขาใจดีว่ะโยนเศษตังค์มาให้หมื่นหนึ่ง โอ้สุดเฟี้ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
ไปเอารถใหม่อะ
จัดไปครับ
รถคันนี้มันไม่ได้แต่งเนี่ย
แวะแวะร้านค้าหนึ่งผมหิวข้าว อุ้ยทำไมข้างหน้าคนจอดรถเยอะจังอ่ะ
มีเนื้อย่างไว้กิน
อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ เฮ้ยมีเขาเขาให้เนื้อย่างมาว่ะ เฟี้ยวเลย กินเนื้อย่างก่อน ปึ๊บ สวย อ๋อเฟี้ยวอิ่ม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 
ไปคันนู้นดีกว่า
เฮ้ยโคตรเท่ ผมต้องคาดเข็มขัดไหมเนี่ย
อะดีเวลาขายเองเองเป็นคนขับรถนะ
โอเคครับ
โชว์โชว์ฝีมือหน่อย
โอ้โห ผมก็ จะทำให้เต็มที่แล้วกันพี่ชาย
เอ๊ะ
ไม่ให้ผิดหวัง
จัดไปดี
เอาละ เด็กเดินยาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
เฮ้ยจับ
แล้วเวลาขายนี่คือลงไปขายตามถนนใช่ป่ะ
ใช่ตาม เอ็นพี
อ๋อ
ซี อ่ะ
ผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ให้ผมเป็นคนขับเพราะพี่ชายจะเดินขาย
ไหนก็ลงขายด้วยกันอ่ะ
โอ้ย
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
แล้วถ้าเกิดเราขายให้เขาเนี่ย
ขายเลยขายเลยขายเลยกดเลยกดเลย
มันจะ กดเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีของผิดกฎหมายให้ขายเลย
เอ้ยยังไม่ได้กิน
ส่งมาพี่ชายเดี๋ยวผมขายเอง นี่คือการเรียนรู้งาน
ใช่ อาจจะเป็นขาใหญ่อ่ะ
ต้องเริ่มจากเล็กๆก่อนใช่ไหม
ใช่
มาครับงานแรกของเรา
เอ้ยขายได้ว่ะขายออกอีกขวดอ่ะ
ได้มาพันห้าพี่ชาย
เอ้ยงั้นกลับกลับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องขายตรงไหนต้องสังเกตในพวกนี้ใช่ไหม
นี่ไงที่ใช่ที่สังเกตที่มี เอ็น พี ซี อ่ะ
น้องสาว เอาไป
นั่นไง
ชิปหายแล้วเป้าหมายไม่รับซื้อของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมารับซื้อต่อ
อืมโอเค
แต่มันมาในรูปแบบตำรวจนะ
โอ้โหตายเหอะเพนกันดีว่าแล้วมือมือของคามือด้วยตอนเนี้ย หายไปแล้วหายแล้ว
ไหมลองลองลอง
ถ้าเกิดว่าเขาไม่รับของเรานี่คือตำรวจก็จะมา
มันจะแจ้งใช่มันจะแจ้งเป็นตำรวจ
เจ๊ ซื้อของผมหน่อยเด้ ช่วงนี้หาตังค์เอาไปเจ๊ บอกเลยว่าของโคตรดี เฮ้ยเรียบร้อยผมได้พันห้า
เฮ้ยใครมาดูยังอ่ะไปดิ
ผมได้พันห้าผมได้พันห้า ไปไหนต่อพี่ชาย
ไปเลยไปเลยเลเบลเลยที่เดิม
มาให้ผมหน่อยอ่าเราขายได้สองล็อตแล้วเว้ยเฟี้ยวเราต้องสร้างผลงานให้พี่ไต้หวันเขารู้ว่าเรามีประโยชน์ไต่เต้าไปหวังว่าตำรวจคงไม่ไล่เรานะ แต่ว่ากว่าจะขุดเหมืองขุดเหล็กได้มันนานผมขี้เกียจ
เฮ้ยเองเองบอกมาแบบเงียบๆไหมฮะเมื่อวานอ่ะ
มันไม่ทันใจอะเด้
เว้ยมามามาสองวันใจร้อนแล้ว
เล่น ทำ <laughs> ทำทำไปจะหลับอ่ะ
จริง
อ่ะเอาตังไป พี่ชายไปก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมก็ต้องออกเมืองแล้วเนี่ยส่งผมกาลาดก็พอ
เนี่ยแป๊บเดียวไอ้ไม่ไปดูแล้วเหรอ
เออ
ไปลองดูปะล่ะแป๊บเดียว
เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้พี่ชาย ส่งผมกาลาดก็ได้ พี่ชายมีธุระ
เนี่ยตึกแดงข้างหน้าเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
จกปูนเลยอ่ะ
เข้าใจแล้ว
จอดรถกันไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจอดไว้ตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งข้ามสะพานไปอ่ะข้ามข้ามถนนไปอ่ะ
<laughs> <laughs> โอเค
โอเคเจอกันนะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโทรหา
ครับผม โอเคครับ
ครับ เอาเราวันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะแล้วนะในการเป็นเด็กเดินของอ่ะเราก็จะต้องเรียนรู้เยอะกว่านี้หน่อยเราจะต้องมีการ process วน
เองเลขไหนแล้วลืมโอนตังค์ให้เลย
โอเคพี่ชายเอาวะวันนี้มีค่าเดินของวะร้อยสองร้อยกินขนม
เลขอะไรนะ
อ่า สามศูนย์สี่ครับผม โอ้ขอบคุณครับเจอกันครับพี่ชาย
ครับผมเจอกัน
ได้มาอีก สี่พัน ครับผลประกอบการวันนี้มาดูธนาคารหน่อยดิก็มีอยู่ หมื่นห้าพัน ครับก็แบบว่าได้จากรูแปงมาแล้วก็พี่ไต้หวันค่าเดินยา สี่พัน บอกเลยว่าวันนี้อิ่มๆเก็บตังค์ซื้อรถเอาไว้ขนของเยอะๆยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจเศษตังค์เหลือใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสวัสดีครับผม